เป็นยังไงคะการรวมตัวครั้งนี้มัน
เอาชื่อเรื่องก่อนชื่อเรื่องว่า
High and Low Born to be High ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อะไรนะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นสี่แก๊งครับในเมืองเมืองหนึ่งที่แบบว่าแยกกันปกครองครับผม
ครับ
ก็จะมีการแบบการเชื่อเฉือนกันการยึดพื้นที่การแย่งอำนาจกันในการปกครองพื้นที่ครับ
ครับ
อ่ะแก๊งเรามีดียังไง
แก๊งเรามีใครบ้างแก๊งเรา
แก๊งเรามี
อ่ะเรียกสิเรียกสิ
เอ้ย หมวกไพศาลหมวกไพศาลยกมือ
อ่า
พี่โอมครับมีพี่โอมมีปอนครับผมของผมก็จะเป็นแก๊งมูลนิธิกู้ภัยครับ
ครับ
ชื่อแก๊งว่าสว่างไพศาลครับ
เอา
จริง
จริงๆจริงๆไม่ได้มุกไม่ได้มุก
ๆพูดจริงๆนะ
ตอนเนี้ย
คือผมพูดจริงๆทำไมไม่มีใครเชื่อผม
ไม่ตอนเราเปิดมาเป็นแก๊งนักเลงแต่พอเป็นแก๊งสลบ
ไม่หมายถึงว่าเป็นคือเป็นนักเลงแต่เป็นแต่ละคนก็จะมี
ทุกคน ทุกคนมีเขตอำนาจในการปกครอง
ใช่เขต
จุดเด่นแก๊งเราคือ
กู้ภัยครับ ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ทำลายผู้อื่นในเวลาเดียวกัน
อ่ะแล้วถ้าเกิดแบบคุณมาทำร้ายพวกผมเนี่ยคุณจะเก็บพวกผมไปไหม
ก็เก็บไปถ้าสมมติมีใครไม่ไหวก็อ่ะขึ้นรถมาเดี๋ยวไป
โอเค
เดี๋ยวค่อยไปส่งคืนที่เขต
โอเคใจได้ว่ะเพลง
ใช่
ดีดี
ใช่ก็เรียกว่าตีกันเอง รับผิดชอบกันเอง ไม่เดือดร้อนผู้อื่นครับ
ครับ
ใช่
สกายแก๊ง
ครับผมชื่อรัฐบำรุงครับผมอ้าวสมาชิกยกมือ
อ่ะยกมือค่ะยกมือค่ะอ่ะทำไมสมาชิกเราเยอะกว่าเขาอ่ะ
ต้องคนเยอะครับก็ดูสิแก๊งวัดใหญ่เขาอื้อหือ
ตัวใหญ่
เราตัวเล็กอะสองคนเท่ากับหนึ่งคนเขา
อะไรนะ
แก๊งเราโดดเด่นยังไงครับ
แก๊งเราขี่มอเตอร์ไซค์ครับ หน้าตาครับ หมดยังวะ
วิ่งไววิ่งไว
วิ่งไวครับ
วิ่งไว
แล้วเราทำประโยชน์ยังไงบ้างหรือว่ายังไงเพราะว่านี่เขา
เขาบอกเขามีข้อดีคือ
กู้ภัย
อ่ะข้อดีเรา
แก๊งเรา
มึงแบบนี้มามึงแบบนี้
ตัวแทน
คือสีหน้าและแก๊งนี้ต้องกู้ชีพแล้ว ลุงเออ
ปล่อยเงินกู้ปล่อยเงินกู้
อ่ะตอนนี้แก๊งชื่อ
ชื่อวานทะเลครับ
น่ารักเฉยแก๊งนี้
เป็นไง
งง
แก๊งขมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
แก๊งผมมีไม่เยอะครับ
อ่า
มีสองคนครับ
ใคร
ไหนยกมือขึ้น
ทำไมอ่ะไม่สองคนไม่ได้เรียกว่าแก๊งสองคนเรียกว่าเพื่อน
อย่าเรียกว่าแก๊ง
แก๊งครับนับเป็นแก๊งครับผมเพราะว่าพวกผมก็ว่ายน้ำเป็นไงก็พวกนี้เขาว่ายน้ำกันไม่ได้โอ้ยขอโทษครับล้อเล่นครับล้อเล่น แก๊งผมทำความดีก็เก็บขยะริมทะเลครับ
เอาเหรอ
อันนี้คือข้อดีของเรา
ใช่ ข้อดีครับเก็บขยะริมทะเล
เข้าหัวหน้าเป็นแบบยาแก๊งได้ไหม
ไม่เหลือใครแล้วนะ
ไม่แยกแก๊งไม่ได้คนเดียว
ขอโทษ ไม่แต่เดี๋ยวจะมีสมาชิกเพิ่มเติม
ผมต้องไปคัดก่อน
ใช่ต้องคัดเพิ่ม
ต้องไปคัดก่อน
แต่แก๊งเราเก็บขยะริมทะเลจริงใช่ไหม
อันนี้พูดเล่นครับพูดเล่นแก๊งผมดุดุที่สุดแล้วครับ
นะอะไรที่พี่เชื่อถือได้บ้างเนี่ย
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่อย่าว่าแต่พี่เชื่อถืออะไรได้เลย พวกผมรู้อะไรกันบ้างดีกว่าตอนเนี้ย
เอาประมาณคร่าวๆประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับประมาณนี้
ครับ
พี่จอแก๊งเราชื่อว่า
วัดใหญ่ครับ
อุ้ยอุ้ย
ก็สมาชิกแก๊งตอนนี้มีที่มาอยู่มีแค่ 3 คนเพราะว่าใหญ่ครับแล้ว
ใครเป็นสมาชิกอะไรบ้าง
นี่ฮะผมกับบาร์โค้ดครับ ใหญ่จริงวัดแล้ว
จุดอุ๊ยอะไรใหญ่
ใจ
ใจใหญ่
ใจใหญ่มาก
จุดเด่นแก๊งเราคือ
ก็อย่างที่บอกครับใจใหญ่ กล้าไม่มีอะไรแบบกล้าที่จะเสีย พร้อมลุยเสมอ คือผมสั่งให้ทำอะไรทำหมดเลย
เฮ้ย
ถอดเสื้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เออใจใหญ่จริงว่ะ
ใจใหญ่จริง
เฮ้ยงั้น
เออ
หมายถึง อ๋อ
ไม่กล้าวัด
ก็ประมาณนี้ครับก็เป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นแก๊งที่รวมจากเด็กกำพร้าที่มาอยู่ในวัด แล้วก็ไม่มีที่ไป แล้วก็เราก็จะมีศักดิ์ศรีเด็กวัดอยู่ครับ
เนี่ย
น่ากลัว
คุณสามแก๊งคุณเห็นไหม ว่าความ
เอาแก๊งผมดูไม่จริงจังเหรอ
เออ
อะไรนะ
เรายังอยู่ไหมเพราะเราดูทำความดีคนเดียว
ไม่คือผมก็เรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาสา เป็นเจ้าหน้าที่อาสาที่แบบว่ามาทำมูลนิธิมาทำกู้ภัยมาทำแบบคอยช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยแต่มันก็มีศักดิ์ศรีของเราเหมือนกันในการที่ เอ้ย เขตปกครองเนี่ยเป็นเขตปกครองเรา พวกคุณก็ห้ามมายุ่ง
อ่ะเราข่มไปเลยบอกไปเลย
อะไรนะ
อวดสับอวดว่าเออข่มข่มข่มก่อน
อ๋อมาบุกก็ระวังไปอยู่ท้ายรถนะครับ
โอ้ย
เอ้า เอ้ยอะไรอะไรจะเอาไงจะเปิดเลยเปล่า
งัดแล้วมันงัดแล้ว
อ่ะสกายข่มหน่อยข่มหน่อย
โอ้ผมวัดกับใครก็ได้แต่ไม่วัดกับแก๊ง
วัดใหญ่
วัดใหญ่อะเขาเป็นเขตอภัยทานนะไปทำอะไรเขาในวัดไม่ได้ แต่ขอเจอสว่างไพศาลหน่อยอยากซัดคุณพีมัน
เฮ้ยเขาเทคโอเวอร์บริษัทแล้ว
เอาเขาเทคโอเวอร์แล้ว
เขาเทคโอเวอร์แล้ว
โอ้ย
ขอโทษครับ
คุณทีเราไปจัดการหน่อย
ดีมาก character กำลังได้
ได้โปรดเถอะสื่อมวลชน ช่วยฉันด้วย
อ่ะตอนนี้นะครับข่มหน่อยสิ
อันนี้เสียงใหญ่โปรเจกต์เสียงใหญ่ข่มแก๊งว่าจะอัดแก๊ง
โอ้ ครับก็ ถ้ามีข้าวเหลือมาแบ่งร้านทะเลด้วยนะครับ ครับ
อันนี้คือข่มแล้ว
ขอเกาะเขาอยู่ด้วยกันก่อนครับ ตอนนี้เหลือแค่สองคนเดี๋ยวรอมีพักพวกมากกว่านี้เดี๋ยวคมแน่นอน
แต่วินนี่เขาจะไปแล้วนะ
วินนี่ข่มนี่ข่มแก๊งวัดใหญ่
ไอ้วินนี่ เฮ้ยโอ้แก๊งผมมันดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะโถ่เอ้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ
อ่ะตอนพี่จอนะครับ
พี่จอยพูดปกติก็ได้
ก็ ครับถ้าเจอแก๊งผมก็อาจจะต้องข้ามของแก๊งนั้นนนท์ไปเลยแล้วก็เข้าวัดเลยครับ
นี่ เข้าเมนขึ้นเมนขึ้นเมนเลย
เข้าวัดไปสวดมนต์
ทำความดีทำความดี
อ่ะจริงๆเราไม่ต้องถ่ายแล้วก็ได้นะเราไม่ต้องพีแกง
ใช่ผมว่าสนุกแล้วตรงเนี้ยพอแค่นี้เถอะ เพราะว่าเอาจริงๆเมื่อกี้แค่ถ่ายรูปรวมกันอะยังไม่ครบเลยเมื่อกี้
สุดท้ายแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องคิวไหม
อะไรนะครับ
ก็มีอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงครับ มีแน่นอนนะฮะมีแน่นอนสกาเลต7คนยังคิวยากเลยอันนี้ เท่าไหร่10 13 คน
บวก
13ยังไม่จบด้วย
ใช่
ยัง
ไม่ต้องห่วงครับ
สมัครเพิ่มอยู่
3บวกบวก
13บวกบวก
ครับ
ไม่ต้องบวกครับ มีปัญหาแน่นอน
เออเพราะฉะนั้นปีหน้า
รอไปก่อน
ยังไม่ได้ดู
รอไปก่อน
อาจจะยัง
ไม่คือด้วยความที่ว่าเราทำโปรเจกต์กับทางญี่ปุ่นด้วย IP เป็นของทางญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะใช้หลายขั้นตอนหลาย step มากกว่าเป็นที่เป็น IP ของเราเองอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีความว่าโอเคเราต้องไปส่ง recheck กับทางญี่ปุ่น ไปเช็คผ่าน เคาะกับทางญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลาระยะเวลามากกว่าในการที่จะเป็น process IP อื่นๆของเราเองอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่าโอเค
อินเสิร์ตจ้า
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ